นะครับว่าหลังจากที่ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุการณ์เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ไปยังพื้นที่นะครับรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปด้วยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยดูแลความปลอดภัยในทุกพื้นที่ยืนยันว่าจะดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุดนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้เตรียมเข้าพบทูตจีนเพื่อจะขอโทษอย่างเป็นทางการเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตและส่งกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บทุกคนนะครับเชื่อว่านักท่องเที่ยวเข้าใจว่าเหตุการณ์เป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นซึ่งรัฐบาลและภาคเอกชนก็ได้ประสานงานกันอย่างเต็มที่เพื่อจะดูแลและก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ เป็นสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึง ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วย แล้วก็แสดงความเสียใจกับ ญาติของผู้เสียชีวิต ทางสถานที่ สยามพารากอนผมเชื่อว่าจากการที่ได้พูดคุยแล้วได้ทำอย่างสุดความสามารถ แล้วก็ได้มีมาตรการในการ ป้องกันแล้วก็ดูแล หลังจากที่เกิดเหตุได้อย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณ วันนี้ก็ งานนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อคืนนี้หลังจากที่ผมได้มา พูดคุยกับ ผู้บริหารของสยามพารากอนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่นี่เมื่อเวลาประมาณใกล้ๆ2 ทุ่มนะครับ ได้รับแจ้งได้รับรายงานอย่างละเอียดแล้ว ผมเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปเยี่ยมผู้ป่วย แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาได้เยี่ยมผู้ป่วยนะครับ ที่จุดนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬานะครับ ได้มีการสั่งการให้ดูแล คนเจ็บอย่างเต็มที่ได้มีการบอกกับทาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเนี่ยท่านได้ทรง มีให้ความ อนุเคราะห์ในการให้คนป่วยเนี่ยอยู่ในความดูแลของท่านนะครับ ซึ่งทุกๆคนก็ปลาบปลื้มปิติ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ได้มีการต่อสายถึงท่านทูตจีนนะครับ เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยได้ทำทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีที่สุด นะครับ ตรงนี้แล้วก็ได้มีการตามญาติผู้ป่วยอีกนะครับ ได้ประสานงานกับทางผู้บัญชาการ ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งได้ ในที่สุดประมาณใกล้ๆ4 ทุ่มก็ได้เจอญาติแล้ว แล้วได้มีการประสานให้เข้ามาเจอกันแล้ว ก็ได้มีการรายงานท่านทูตจีนไป
นอกจากนี้นะครับท่านนายกยังได้พูดด้วยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกับนายประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคือประเด็นที่หลายๆคนตั้งคำถามเนี่ยคือ เมื่อตอนเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยหลายๆคนไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวก็เลยมีการถามหาถึงเรื่องของการเตือนภัย
ค่ะ
การแจ้งเหตุว่าจะต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรสำหรับในเรื่องของระบบเตือนภัยนะครับคือหลังจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่แจ้งเตือนทาง SMS อย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นระบบเตือนภัยทั้งหมดเพื่อจะมีการกระจายข่าวให้กับประชาชนได้รับทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับหากเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ท่านนายกก็ยังได้ไปพบกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับได้พูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการของทางตำรวจในการยกระดับกฎหมายเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนแล้วก็ความเข้มงวดในการนำเข้าอาวุธปืนรวมทั้งยังได้ไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับในการออกปฏิบัติงานทั้งเรื่องของความรวดเร็วในการจับกุมผู้กระทำความผิดรวมไปจนถึงเรื่องของการค้นหาญาติของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่กระจายไปในช่วงชุลมุนครับ ทางด้านของนายปรามปรี พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็เปิดเผยว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศจะดูแลอย่างดีนะครับโดยแจ้งไปยังสถานทูตที่มีพลเมืองได้รับผลกระทบไปแล้วทั้งจีนเมียนมาแล้วก็สปป.ลาวนะครับแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมเยียวยาแล้วก็สนับสนุนทุกเรื่องรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆขอย้ำว่ารัฐบาลไทยทำทุกอย่างเต็มที่ให้สภาพการเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกตินอกจากนี้ก็จะได้ประสานไปยังคณะทูตประเทศต่างๆให้ช่วยชี้แจงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าได้สั่งการไปยังสำนักงานประกันสังคมให้เร่งช่วยเหลือดูแลตามสิทธิของผู้ประกันตนที่จะได้รับตามกฎหมายทั้งค่าทำศพเงินชดเชยเงินเยียวยานอกเหนือจากสิทธิของผู้ประกันตนแล้วหลายหน่วยงานกำลังหารือกันในเรื่องของการช่วยเหลือเพิ่มเติมในส่วนอื่นนะคะอย่างเช่นการส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศต้นทางรวมถึงการช่วยเหลือด้านอื่นๆค่ะ ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานประกันสังคมชาวเมียนมาที่เสียชีวิตนะคะเธอเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ส่วนผู้บาดเจ็บอีก 5 คนเป็นผู้ประกันตน 4 คนแบ่งเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่เป็นลูกจ้างชาวไทยจำนวน 2 คนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่เป็นลูกจ้างแรงงานสัญชาติลาวก็คือแม่บ้านนะคะ
ครับ
1 คนแล้วก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ที่เป็นลูกจ้างชาวไทยจำนวน 1 คน ลูกจ้างที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นลูกจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยและเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นับเป็นการบาดเจ็บเนื่องจากว่าการทำงานก็จะได้รับเงินทดแทน 70% ของค่าจ้างนะคะขณะที่ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 50% ของค่าจ้างโดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสำนักงานประกันสังคมจะดูแลสิทธิในการรักษาพยาบาลจนสิ้นสุดการรักษาทุกคนเลยและขณะนี้สำนักงานประกันสังคมได้เข้าไปดูแลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวทางห้างกันบ้างนะครับ นางชฎาทิพย์จูตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าผู้บริหารและพนักงานได้ดำเนินการระงับเหตุอย่างสุดความสามารถ รวมถึงอพยพกลุ่มลูกค้าออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด และรักษาความปลอดภัยให้กับร้านค้าและพนักงานที่มีอยู่ในอาคารนี้ไม่ต่ำกว่า 20,000 คน อย่างไรก็ตามความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ไม่สามารถประเมินค่าได้ ทางสยามพารากอนขอขอบคุณทุกกำลังใจท่ามกลางวิกฤตนี้ และขอน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำมาพัฒนาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก จากนั้นก็ได้ร่วมยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นเวลา 1 นาทีครับ